สวัสดีค่ะเจอเจอกับปูนิ่มพระนครนะคะ เช่นเคยนะคะ วันนี้มาพบกับปูนิ่มพระนคร ก็จะเอารถมารีวิวคันนี้ ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่ปูนิ่มจะแนะนำนะคะ เป็น มิวเอ็กซ์รุ่น Active เครื่องยนต์ สองจุดสอง Max Force สีขาวมุก ราคาตัวรถอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนหกพัน บาทนะคะ วันนี้ คันนี้เอามารีวิวเป็นลูกค้าครูแก้ว เอฟ ซี จากเพจนะคะ มาดูกันว่าคันนี้แต่งหล่ออะไรให้กับลูกค้า แปลกตานิดนึงเพราะว่าคันนี้แต่งเกือบทุกอย่างเลย นะอ่ะเริ่มจากด้านหน้า ด้านหน้าของตัวรถนะคะ เช่นเคยกล้อง สามร้อยหกสิบ นะคะ พิเศษคันนี้ก็คือชุดแต่งรอบคันของคาโต้ นะคะ นี่กระจังหน้านะคะ สีดำเงาเป็นของคาโต้อันนี้คือชุดทั้งเซ็ตของคาโต้นะคะอ่ะแล้วก็พิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือชุดเซ็นเซอร์ด้านหน้าค่ะ กันชนด้านหน้านะคะเป็นของคาโต้เช่นกัน รุ่นนี้ มี เอกลักษณ์ของมันก็คือไฟนะคะ ด้านหน้านี่จะวิ่งนะคะ เหมือนเมื่อกี้ที่ปูนิ่มเปิดคลิปมานะคะ อ่ะ ลืมบอกด้านบนนะคะ มีตัวอักษรคำว่า Explorer นะคะ อันนี้ก็เป็นอออยู่ในเซตเช่นกัน นะคะ อ่ะมาที่ด้านข้างของตัวรถนะคะ ไฟตัดหมอกนะคะ เบิกศูนย์ นี่อันนี้เบิกศูนย์นะคะ และถัดมาค่ะพี่ๆ ถัดมาของคันนี้นะคะ เป็นคิ้วล้อสี่นิ้ว สีดำเงารับกับชุดแต่งรอบคันนะคะ และ ที่สำคัญค่ะคันนี้นะคะ ลูกค้า request นะคะ เป็นล้อแม็กขอบ ยี่สิบ นะคะ เป็นงานของ Oasis นะคะ อาจจะลายแปลกตานิดนึง เพราะว่าส่วนใหญ่ลูกค้าจะเป็นเอ่อจะเน้นเป็นดำเงาเนาะอ่ะอันนี้ก็จะเป็นลาย Oasis ซึ่ง เป็นลายสปอร์ตแล้วก็สวยนะคะ มาพร้อมกับคาลิเบอร์สีแดง รับกับตัวชุดแต่งนะคะ และยางของกินโต้นะคะ ซีรีส์ยางจะอยู่ที่ สองหกห้าทับห้าสิบ อาร์ ยี่สิบ นะคะ และ ช่วงล่างของคันนี้นะคะ จัดโหลดนะคะของ Profender จะเป็นชุดเล็กนะคะ อ่า อันนี้จะทรงโหลดนะคะให้ดูสวยดู ดูพรีเมียมนะคะมาที่ด้านบนของตัวรถค่ะพี่ๆด้านบนของคันนี้นะคะได้ทำการแลบสีเป็นสีดำเงานะคะ อ่า พร้อมกับจดทะเบียนสองสีให้เรียบร้อย นะคะแล้วก็นี่ค่ะ ด้านข้างของตัวรถนะคะได้ทำการเบิกศูนย์นะคะเป็นกระจกข้าง พับเก็บไฟฟ้ามาพร้อมกับไฟเลี้ยวด้านข้าง นะคะอันนี้จะเป็นตัวครอบงานของคาโต้นะคะเป็นตัวครอบกระจกข้างนะคะแล้วก็กล้องสามร้อยหกสิบค่ะ มาที่ด้านข้างของตัวรถของครูแก้วนะคะก็คือนี่ค่ะ เป็นชายล่างนะคะ งานของคาโต้เป็นชุดแต่งทั้งหมดยี่สิบสามชิ้นนะคะและก็ที่สำคัญค่ะ ตัว ตัวเปิดนะคะประตูเป็นดำเงานะคะเบิกศูนย์นะคะมาพร้อมกับไฟนะคะนี่ไม่แน่ใจว่าพี่ๆเห็นไหมเอ่ย จะเป็นไฟส่องสว่างนะคะตรงประตูมือเปิดนะคะ อ่ะ เดี๋ยวปูนิ่มจะพาพี่ๆมาชมด้านหลังของตัวรถนะคะว่าคันนี้ตกแต่งอะไรเพิ่มเติมนะคะ ด้านบนนะคะเป็นสปอยเลอร์ชิ้นใหญ่นะคะอันนี้งานของคาโต้นะคะอย่างที่บอกยี่สิบสามชิ้นอ่ะพี่ๆลองนับกันนะที่ปูนิ่มแนะนำมาทั้งหมดนะคะแล้วก็ ติดตั้งนะคะเซ็นเซอร์ด้านหลังสี่จุดค่ะ แล้วก็ชุดแต่ง อ่าสปอยเลอร์หลังนะคะมาพร้อมกับท่อคู่สี่ สี่ข้างนะคะ แล้วก็ ไฟถอย นะคะ ชายประตูนะคะนี่ชายประตูกันรอย ที่สำคัญนะคะ ทุกคันนะคะของปูนิ่มนะคะลูกค้าก็จะทำเป็น ไฟท้ายเออเป็นรีโมทนะคะเปิดท้ายนะคะ สามารถเปิดด้วยกุญแจนะคะด้านหลังด้านหน้านะคะโทรศัพท์เช่นเคยแล้วก็คลิกเซนเซอร์นะคะในนี้ที่ลูกค้าเห็นเนี่ย ก็คืออุปกรณ์ที่คืนลูกค้านะคะ เดี๋ยวปูนิ่มพาพี่ๆไปดูด้านในของตัวรถนะคะว่าคันนี้เพิ่มเติมจากเดิมอะไรบ้าง อ่ะ พี่ๆมาดูด้านในของตัวรถของครูแก้วนะคะว่าภายในตกแต่งอะไรเพิ่มเติมจากเดิมนะคะอ่ะอย่างแรกนะคะเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะคะ อ่าดูสปอร์ตขึ้นนะคะแล้วก็จับถนัดมากขึ้นนะคะ push start นะคะอย่างที่บอกก็คือสตาร์ทได้จากโทรศัพท์นะคะเดี๋ยวปูนิ่มจะพาเอ่อไปสตาร์ทเนาะ แต่ตอนนี้ก็คืออ่ะ push start นะคะแล้วก็ไฟ Ambient Light ห้าจุดค่ะพี่ๆมาพร้อมกับ ประตูมือเปิดนะคะ ประตูมือเปิดนี่ พร้อมไฟวิ่งนะคะ อ่าตอนนี้ถ่ายตอนเย็นๆเนาะอาจจะแสงอาจจะไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่นะคะแต่ว่าถ้าเกิดแยงตามากเวลากลางคืนเนี่ยลูกค้าสามารถหรี่ปรับหรี่ไฟได้นะคะแล้วก็ด้านล่างนะคะไฟส่องเท้านะคะมีให้พร้อมนะคะ อ่ะแล้วก็มาที่หน้าจอค่ะหน้าจอของตัวรถนะคะก็คือได้เอ่อเพิ่มเติมนะคะ จอ Android นะคะแล้วก็สามารถดู YouTube ได้ต่ออินเทอร์เน็ตได้นะคะ เอ่อ Android หรือว่า Apple CarPlay สามารถต่อได้นะคะอ่ะนี่ คันนี้เอ่อ ทำเครื่องเสียงนะคะด้วยนะคะ แล้วก็ เอ่อ request นะคะเป็นจอกลางนะคะ Android นะคะ นี่ มาพร้อมกับไฟนะคะ ตรงจอกลางนะคะเพื่อเพิ่มอรรถรสในการดูหนังฟังเพลง นะคะอ่า อันนี้สามารถพับเก็บได้นะคะ อ่ะ และต่อไปค่ะเป็น กล้องสามร้อยหกสิบนะคะ นี่ค่ะ นี่ ดูข้างหน้านะคะนี่สาม สาม ดี สอง ดี ได้นะคะดูข้างหน้าดูข้างหลังนะคะรอบคันได้หมดเลยนะคะนี่ แล้วก็ที่สำคัญนะคะพี่ๆเห็นไหม ตัวรถเนี่ยก็เป็นสีจริงนะคะตามสีรถด้วยนะคะอ่ะแล้วก็เอ่ออันนี้จะเป็นสวิตช์เปิดปิดตัวเซ็นเซอร์นะคะ แล้วก็ถัดมาค่ะพี่ๆเป็นหัวเกียร์นะคะอันนี้เบิกศูนย์นะคะเป็นตัวท็อปสุดนะคะหุ้มหนัง นะคะและที่สำคัญค่ะพี่ๆไฟ มีที่ปูนิ่มพระนครกับหมีพระนครเท่านั้นนะคะตรงคอนโซลกลางนะคะพี่ๆเห็นไหมเอ่ยมันจะมีอ่ายิบยิบเนาะเป็น สี อะคริลิกนะคะ เมทัลลิก อ่านี่ นะคะแล้วก็ ตรงด้านด้านข้างนะคะก็เป็นเช่นกันนะคะตรงประตู ประตูเปิดก็เป็นเช่นกัน นะคะ เบาะหนังนะคะลูกค้าได้ request นะคะเป็นสีน้ำตาลนะคะนี่ เป็นแบบ เอ่อรถหรู ยี่ห้อหนึ่งนะคะนี่เป็นสี สวยพรีเมียมนะคะอ่ะเดี๋ยวปูนิ่มจะพาพี่ๆไปดูด้านหน้าของตัวรถนะคะแล้วก็ดูการสตาร์ทจากมือถือค่ะ อย่างที่บอกค่ะว่า แค่นิ้วมือนะคะกดแค่ห้าวินะคะก็สามารถสตาร์ทรถนะคะด้วยมือถือแค่นี้เอง เนาะข้อดีของ การ ใช้มือถือสตาร์ทรถนะคะ ลูกค้าลืมกุญแจไว้ที่บ้านนะคะขับมาตลาดเนาะสามารถสตาร์ทหรือดับเครื่องจากมือถือได้นะคะแต่ที่สำคัญเวลาเชื่อมต่อแล้วลูกค้าต้องจำ password ตัวเองให้ได้นะคะเพราะว่าถ้าลืม password แล้วกล่องนี้ก็จะล็อกนะคะไม่สามารถใช้งานได้นะคะอ่ะ เอ่อลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจนะคะ อีซูซุทุกรุ่นนะคะหรือว่า มิวเอ็กซ์ นะคะไม่ว่าจะเป็น Active Elegant นะคะแต่งเป็นเอ่อมาเฟียนะคะ อาร์ เอส นะคะแต่งแบบสุลต่านนะคะอย่างหลายๆคลิปที่คุณนิ่มโปรโมทนะคะเอ่อลูกค้าทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดได้นะคะลูกค้าอยากแต่งแบบไหน นะคะสามารถคุยรายละเอียดได้นะคะรถหนึ่งคัน ลูกค้าสามารถบอกรายละเอียดและความต้องการของลูกค้ามาได้เลยนะสำหรับวันนี้นะคะคุณนิ่มนะคะและ รถของคุณแก้วนะคะขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ